กาแฟเย็นกูได้ยัง
ชามะนาวกูด้วย
น้องครับรอฟิลแป๊บหนึ่งถ้าฟิลยังไม่มาทำหาอะไรก็ไม่พีค
อ่ะวันนี้ปล่อยสักวันผมไปนะครับเดี๋ยวไหนๆปล่อยแล้วช่วยทำแบบสอบถามให้หน่อย
แบบอะไรอะครับ
ตั้งชื่อด่านกลางคืนเนี่ยใช้ชื่ออะไรดีระหว่างหนึ่งดื่มขับจับเป่ากับสองคืนนี้มีเฮ
ข้อแรกครับ
ดื่มขับจับเป่า
ผมไปนะครับ
เดี๋ยว
โอ้โหอะไรนักหนาเนี่ย
ข้อที่หนึ่งชอบเฉยๆข้อที่สองชอบจังเลย
ชอบจังเลย
เอาละครับเจอหลาดได้ลูกครับส่งบอลให้เมสซี่เมสซี่ทำออกเป็นลูก สิบเก้านาฬิกาครับผมลูกทุ่มลูกทุ่ม
พี่ซิ่ง
นี่น้องกูชื่อนม
ชื่ออะไรนะ
นม
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยมึงมองอะไร
กูมองนมก็ก็น้องชื่อนมอ่ะ
มึงก็ไม่น่าเกิดมาชื่อนี้เลยนะ นมแน่ใจนะว่าพี่มือกีตาร์เขาอยู่เนี่ย
เฮ้ยนั่นไง
เด็กคนนี้แหละเขาลือกันว่าเล่นกีตาร์ได้
เขาลือไปครับเดี๋ยวก่อนนะดูจากมือการเช็ดขี้มูกและเช็ดขี้ตานิ้วชี้และนิ้วก้อยขยับไปขยับมาดูตามตำราช้างแล้วตรงคดชลักทุกอย่างนะเชื่อผมเถอะไอเด็กคนเนี้ยเก่งไม่มีเฮียอะไรเลย เหยียดแม้ตัวไรอ่ะ
ไอ้เนอะนี่กูจะเข้าท่อไหนเนี่ยมึงสโลยาไปรถไฟอินเดียเลย
น้องครับมาดูวงพี่เล่นเหรอครับ
เปล่ามันนั่งรอพ่อขี้
กวนตีนเหรอครับ
พี่จะเอาไหม
น้องครับพี่ไม่อยากมีเรื่อง
ตีแม่ง
มึงตีใคร
ผมมีไม้เหรอ
ไปซะไป
เอาเงินที่มึงติดหนี้กูคืนมาเอาแขนมา
เดี๋ยวก่อนพี่ผมขอเวลาหน่อยเอาหัวเป็นประกันก็ได้
หัวผมด้วย
หัวผมด้วย
หัวนมด้วย
ฮะ
หัวหนูเนี่ย
สลัมบอย ซอยตื๊ด
มึงต้องกราบส้นเตียนกูก่อน
นะอย่าไปกราบตีมันนะนะเออสัตว์กันเว้ยแค่กราบพอนะนะอย่าถึงก็อมรองเท้ามันนะนะ
อย่านะ
ไม่นะโอ้ยอมแค่ไปปลายพอนะอย่าอมไปถึงครึ่งส้นตีนนะนะ
ไอ้สัตว์
ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์